พอว Online Learning Lesson บทเรียนออนไลน์ ป ห้า ศิลปะ สาระดนตรี
มาดูหลักการขับร้องเพลงไทยกันนะครับ หลักการและวิธีการขับร้องเพลงไทย เพลงไทยประกอบด้วยเพลงไทยเดิมและเพลงไทยสากล เพลงไทยเดิมเป็นเพลงที่ประพันธ์ขึ้นตามหลักดนตรีไทย เป็นเอกลักษณ์เฉพาะประจำชาติที่มีลีลาการขับร้อง การเอื้อน และการบรรเลงแบบไทย เนื้อเพลงมีลักษณะเป็นคำประพันธ์ประเภทต่างๆ เพลงไทยสากลเป็นเพลงที่มีเนื้อเพลงเป็นภาษาไทย แต่ใช้วิธีการประพันธ์เพลงแบบดนตรีสากล และใช้เครื่องดนตรีสากลบรรเลงทำนอง ไม่ใช้เสียงเอื้อน หรือใช้เสียงเอื้อนเล็กน้อยนะครับ หลักการและวิธีการขับร้องเพลงไทย ขั้นตอนการฝึกร้องเพลงไทย หนึ่ง ฝึกอ่านเนื้อเพลงให้ถูกต้องตามวรรคตอนของคำประพันธ์ สอง ฝึกการฟังระดับเสียงของตัวโน้ต พร้อมกับเปล่งเสียงตามตัวโน้ตในระดับเสียงต่างๆ สาม ฝึกการอ่านตัวโน้ตและเปล่งเสียงตามจังหวะตัวโน้ตในทำนองเพลง สี่ ฝึกร้องเพลงโดยใช้เนื้อร้องมาร้องตามระดับเสียงและจังหวะของทำนองเพลง หลักการร้องเพลงไทย หนึ่ง การออกเสียงและเปล่งเสียงให้ถูกต้อง ควรออกเสียงให้เต็มเสียงและเปล่งเสียงให้ถูกต้องชัดเจน ทั้งพยัญชนะ วรรณยุกต์ และคำควบกล้ำ สอง การหายใจ การหายใจเข้าออกต้องสอดคล้องกับการร้องเพลง เนื่องจากต้องอาศัยลมหายใจในการเปล่งเสียง สาม การมีอารมณ์และความรู้สึกร่วมกับเพลงผู้ร้องควรปรับอารมณ์และความรู้สึกให้เข้ากับเนื้อหาและความหมายของเพลงเพื่อจะสื่ออารมณ์ของเพลงได้ถูกต้อง สี่ ท่าทางประกอบ ขณะร้องเพลงควรแสดงท่าทางที่เหมาะสมและสร้างบรรยากาศให้ผู้ฟังได้มีอารมณ์ร่วมกับเพลงที่ร้องนะครับ การขับร้องเพลงไทยในอัตราจังหวะสองชั้น การขับร้องเพลงไทยนอกจากจะต้องเปล่งเสียงตามระดับเสียงของทำนองและจังหวะของทำนองเพลงแล้ว จะต้องมีรูปแบบจังหวะเข้ามาบรรเลงประกอบการร้อง เพื่อเป็นการควบคุมจังหวะช้าเร็วของบทเพลง การขับร้องเพลงไทยในอัตราจังหวะสองชั้น มาดูตัวอย่างเพลงไทยอัตราจังหวะสองชั้นที่ใช้ในการขับร้องกันนะครับ
เพลง ลาวเส่งเทียน เนื้อร้อง คุณหญิงชิ้น ศิลปบรรเลง ธูปเทียนทองสองมือถือไว้ ตั้งใจวันทา ธูปเทียนทองสองมือถือไว้ ตั้งใจวันทา น้อมเคารพ บูชาพระศาสดาของชาวพุทธ น้อมเคารพ บูชาพระศาสดาของชาวพุทธ พระปัญญาเลิศล้น ทรงค้นพบสัจธรรม พระกรุณเลิศล้ำ ทรงน้อมนำสู่มนุษย์ พระองค์เลิศล้วนบริสุทธิ์สอนชนเพื่อหลุดพ้นความทุกข์ทน พระองค์เลิศล้วนบริสุทธิ์สอนชนเพื่อหลุดพ้นความทุกข์ ทน
การขับร้องเพลงไทยสากล ความไพเราะของเพลงไทยสากลอยู่ที่ทำนองและการประสานเสียง แต่ไม่ใช้เสียงเอื้อนเหมือนกับเพลงไทยเดิม มาดูตัวอย่างของเพลงไทยสากลที่ใช้ในการขับร้องกันนะครับ
เพลงพระราชนิพนธ์ยามเย็น ทำนองพระราชนิพนธ์ในพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร เนื้อร้อง พระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าจักรพันธ์เพ็ญศิริ
แดดร้อนร้อนเมื่อทินกรจะลับเหลี่ยมเมฆาทอแสงเรืองอารามช่างงามตา ในนภาสลับจับอำพร แดดร้อนร้อนเมื่อทินกรจะลาโลกไป ไกล ยามนี้จำต้องพรากจากดวงใจ ไกลแสนไกลสุดห่วงยอดดวงตา แต่ก่อนเคยคลอเคลียกัน ทุกวันคืนรื่นอุรา ต้องอยู่เดียวเปรียววิญญา เหมือนดังนภาไร้ทินกรแดดร้อนร้อนหากทินกรจะลาโลกไป ไกล ความรักเราคงอยู่คู่กันไป ในหัวใจคงอยู่คู่เชยชม